เพื่อนๆเป็นคนหนึ่งแล้วปะครับที่มีธุรกิจแล้วก็เริ่มที่จะมีคู่แข่งเข้ามามากมาย แล้วกลยุทธ์อันหนึ่งที่คู่แข่งมักจะทำกันคืออะไรรู้ไหมครับ ตัดราคาคุณ ถ้าคุณเจอแบบนี้เนี่ยผมอยากจะให้ไอเดียนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ผมมาศึกษามาเยอะมากนะครับจากกูรูของฝรั่งชื่อแดนเคนเนดีนะครับแล้วก็ศึกษาจากเขาแล้วก็แบบ จากอีกหลายคนนะแล้วก็เลย confirm ว่าอันนี้แหละเป็นใช่แล้วจริงเอามาลองกับธุรกิจของตัวเองครับตัวผมเองก็มีธุรกิจอยู่หกธุรกิจนะครับตอนตอนนี้แล้วก็สร้างธุรกิจมาประมาณเกือบสิบปีแล้วแล้วก็แบบยอดขึ้นตลอดเวลาเริ่มจาก สองแสน นะครับแล้วตอนนี้ยอดรวมของรายได้ของบริษัททุกบริษัทนี่ก็เกือบจะพันล้านครับเป็น net worth ของผมนะครับ net worth ก็คือมูลค่ามูลค่ารวมของตัวผมทั้งหมดนะครับตอนนี้เนี่ย ที่มันขึ้นได้เร็วก็เพราะส่วนใหญ่ผมทำออนไลน์แล้วมันมี leverage หรือว่ามีพลังทวีเยอะมากซึ่งผมพูดไว้ใน หลายๆคลิปของผมและหลายๆคอร์สนะครับไปตามไล่กันดูได้ แต่อันนึงที่อยากจะให้คอนเซปต์อันนี้ที่คนรู้กันน้อยมากแล้วคุณรู้วันนี้คุณจะได้ความลับเจ๋งๆไปเลย นั่นก็คือ คุณจะต้องโฟกัสแค่ตลาดบน คุณจะต้องโฟกัสแค่ตลาดบน สมมุติว่านี่เป็นสามเหลี่ยม นะครับข้างล่างนี่จะเป็นพวกตัดราคาอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วมันจะมียอดอยู่ข้างบนนิดนึงนิดเดียว นิดเดียว ที่เป็นเป็นตลาดบนแต่ตลาดนั้นเนี่ยมูลค่าคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เงินอยู่ที่นั่นทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ฟาดฟันกันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณไปอยู่ตรงนี้คุณจะเหนื่อยมากแล้วผมกล้าการันตี มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเวลาคุณย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างบนเนี่ยแล้วคุณจะรู้สึกว่าประเทศไทยทำไมคนรวยเยอะขนาดนี้ทำไมเขาใช้เงินกันง่ายขนาดนี้ทำไมเขาไม่เรื่องมาก เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดคนไม่เคยมีใครมาบอกคุณแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะอยู่ทั้งชีวิตคิดว่า ธุรกิจมันคือการซื้อของมาเยอะๆแล้วตัดราคากัน ผมบอกได้เลยเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครทำธุรกิจมาระยะหนึ่งจะรู้ว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณเหนื่อยมากและคุณจะไม่มีทางรวยจะจะรวยช้ามากและจะมันไม่มีทางชนะ ยกตัวอย่างธุรกิจอะไรที่ตัดราคาแข่งกันเรื่องราคาอย่างเดียวนั่นก็คืออุตสาหกรรมการบินลูกค้าคิดแค่เรื่องราคา แล้วเป็นไงล่ะบางคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะโควิดโอเคโควิดก็มีส่วนแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันก่อนโควิดมันก็ขาลงอยู่แล้วอุตสาหกรรมการบินเพียงแต่โควิดทำให้มันเร็วขึ้น และมีสิ่งหนึ่งที่คือมันจะตอบโจทย์แก้ปัญหาในเรื่องนี้แล้วมันจะทำให้ธุรกิจของคุณมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นคือคุณเปลี่ยนฐานลูกค้าคุณเราไปอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกค้าทั้งหมดซึ่งคนจำนวนนั้นมีอำนาจในการซื้อมีเงินอยู่ในกระเป๋าและ ข้อที่พิสูจน์คือในปี สองพันยี่สิบ ที่โควิดมันแพร่กระจายเยอะมาก คุณรู้ไหมว่ายอดหลายๆบริษัทที่ออกมามีบริษัทที่กำกำไรเยอะมากที่สุดตั้งแต่เขาเคยมีมา มีตั้งหลายบริษัทบริษัท Lamborghini ยอดจองยอดจองล่วงหน้าตั้งไปต่อไปตั้งนานยอดบริษัทโตขึ้นมาก แล้วก็ Apple Apple ก็ยอดสูงมาก แล้วก็บริษัทผมเองด้วยจริงๆแล้ว บริษัทของผมเองนี่ปีที่แล้วนะครับ ปี สองห้าหกสาม ก็มียอด มากกว่าปีเดิมเนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สมมุตินะ สมมุติเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งหนึ่งที่บริษัทยอดโตและไม่มีผลในเรื่องของวิกฤตต่างๆเลยก็คือว่าจับลูกค้าตลาดบน และเป็นธุรกิจที่มีแบรนด์ สองข้อนี้ที่ คุณจะต้องโฟกัสครับ ผมเนี่ยสอนลูกศิษย์มาเยอะมากในเรื่องนี้นะครับ ผมเคยสอนคอร์สชื่อว่า Marketing to Super Rich นะครับ การตลาดสู่กลุ่มมหาเศรษฐี แล้วก็สอนมาหลายปีแล้ว แล้วก็ลูกศิษย์ของผมไป เติบโต แล้วก็ คนหนึ่งที่เรียนก็คือลุงนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีธุรกิจของตัวเองเลย แต่ตอนนี้มีธุรกิจในมูลค่าเป็นหลายร้อยล้านแล้วนะครับ ในแบรนด์ Riches แล้วก็มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมาย เอ เท็น Mint หลายคนที่ไปดังแล้วนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ที่หลักพันล้านมีเยอะแยะมากมาย แต่ที่ผมจะ อยากจะสื่อคือผมเป็นคนชอบสอนเรื่องนี้มากนะครับ แล้วก็ตัวเองก็ ทำได้เองด้วย แล้วก็ อยากจะเห็นหลายหลายคนได้เติบโตในด้านนี้นะครับ ผมก็เลยเปิดคอร์สขึ้นมานะครับ อยากจะสอนเป็นสดในรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผู้ช่วยของผมนะครับ ชื่อโค้ชใหม่จะมาบอกรายละเอียดในเรื่องของคอร์สนี้นะครับ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจคอร์สผูกขาดตลาดบนหรือว่า Luxury Marketing ที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ เป็นคอร์สที่เป็น signature ของอาจารย์ แล้วก็คนสนใจล้นหลามมากๆ เคยเปิดมาแล้วหลายรุ่น แล้วครั้งนี้ค่ะจะกลับมาเปิดเรียนสดแบบ Super วี ไอ พี Exclusive กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ เจ็ดแปด เมษายนค่ะ เรียนกัน สอง วันเต็มเลย คุณมีธุรกิจอะไร คุณเอามากางให้อาจารย์ดูเลย แล้วก็เอามา consult กับอาจารย์ได้เลย เรียนเป็นกลุ่มเล็กนะคะ ไม่เกิน เก้า คนเท่านั้น กลุ่มนี้ สามแสน บาทสำหรับการเรียน สอง วัน และใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ได้รับราคาพิเศษค่ะ การเรียน สอง วันนี้คุณจะได้ไปในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมกับรับคอร์สออนไลน์ไปเรียนไปทบทวนฟรีๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจ ใครอยากจะ up ราคา ใครอยากจะหนีจากวงการตัดราคา ไม่เอาแล้วลูกค้าที่เน้นแต่ราคา คุณมาเจอกันกับอาจารย์ในคอร์สนี้ค่ะ มีเจ้าของธุรกิจเยอะแยะมากมายที่เข้ามาแล้วเขาบอกว่าโอ้โห การเข้ามาเรียนกับอาจารย์ สอง วันเนี่ยมันทำให้มูลค่าธุรกิจเขาเนี่ยเติบโตได้เนี่ยหลักหลายสิบล้านได้แน่นอน เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนี่กลับมาเปิดอีกครั้งแล้ว ถ้าเกิดว่าพ้นครั้งนี้ไปไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะเรียนเป็นออนไลน์ ราคาเต็มนะคะคือ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะ คุณรับราคาพิเศษไปเลยที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือว่าเรียนสด สอง วันนะคะ สามารถทักไปได้ที่ ไลน์ at bundit นะคะ แล้วก็ไปแจ้งเลยว่าต้องการเรียนคอร์สผูกขาดตลาดบน หนีจากการตัดราคาทุกชนิดค่ะ อาจารย์บัณฑิตเป็นคนที่ expert ด้านนี้มาก แล้วก็สร้างลูกศิษย์มาแล้วมากมายนะคะโค้ชใหม่เป็นหนึ่งคนที่ธุรกิจเติบโตจากหลักที่อาจารย์ให้อยู่ในคอร์สนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้รีบทักไปที่ ไลน์ at bundit แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ